ดีเจบุ๊คโกะแต่งหญิงเที่ยวอเมริกา เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักแสดงและดีเจชื่อดังอย่างดีเจบุ๊คโกะ ธนชพันธ์ บุรณาชีวาวิไลเพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ แถมนอกจอก็มีพัฒนาการด้านความสวยออกมาให้เห็นกันตลอดด้วยเช่นกัน เพราะดีเจบุ๊คโกะนั้นดูแลตัวเองดีจนมีหุ่นที่เป๊ะมาก ส่วนเรื่องความสวยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยล่ะค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้สวยหวานสมกับเป็นผู้ให้บริการ และดูแลด้านศัลยกรรมความงามเลย ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้บินไปพักผ่อนสุดชิลต่างประเทศ อย่างประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นเวลานานกว่า 1 เดือนเต็มๆ และต้องบอกว่าทริปนี้เจ้าตัวเดินทางไปเช็คอินหลายเมืองมาก และมีภาพสวยๆออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมกันทุกวันเลย แต่ก็มีลุคนึงที่ทำเอาแฟนๆชาวไทยฮือฮามาก เพราะดีเจบุ๊คโกะได้แต่งหญิงและแปลงโฉมด้วยวิกผมสีบลอนด์เหมือนสาวฝรั่ง เอาเป็นว่าลุคแต่งหญิงเช็คอินที่ประเทศสหรัฐอเมริกาของดีเจบุ๊คโกะจะเป๊ะปังขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ขนาดเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงเองยังเข้ามาคอมเมนต์ชมรัวๆเลยว่าสวยมาก ต้องบอกเลยว่าเวลาแต่งหญิงก็สวยหวานไม่แพ้ผู้หญิงแท้ๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นไอดอลของหลายๆคนเลย พอแม้จะหน้าสวยเพราะการทำศัลยกรรม แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องใช้วินัยและความพยายามอย่างมาก ถึงจะมีหุ่นที่เป๊ะได้แบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีผลงานปังๆ เอามาให้ติดตามกันตลอด แถมยังมีพัฒนาการด้านความสวยด้วย เพราะว่าสวยขึ้นทุกปีเลยจริงๆ